สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวสตาร์ vip ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ครับวันนี้ผมขออนุญาตไม่เอาวันเก่าลงเนาะนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับเพราะว่า วันนี้ การอัปโหลดวิดีโอช้ามากเลยนะครับ สัญญาณยังไงไม่รู้ ก็เข้าแนวทางใหม่เลยนะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณเนาะนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขไม่มีใครทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กลับมาดูลาวสตาร์ vip นะครับวันนี้ผมให้ที่ เก้าเจ็ดสี่หนึ่งสาม นะครับชุดบิน เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง สามนะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่เก้า กับเจ็ด ก็จับไปที่เลขเจ็ด นะครับใครชอบเลขเก้าจับที่เลขเก้านะครับจับสี่ชุด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ สามตัวผมให้ที่ เจ็ด ผมเน้นผิดตัวเนาะ ไปเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ จริงมันต้อง ผมชอบเลขเก้านะครับเขียนผิดนะครับ ใครจะจับเก้าก็เก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสามเหมือนกันนะครับเปลี่ยนได้นะครับ รอตามนี้นะครับ ผมเน้นในผิดตัวนะนะครับผมเน้นในที่เลขเก้านะครับก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนแก้หัวไม่เป็นไรหรอกนะไม่ไม่สกปรกเนาะ ครับเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าสาม ครับตัวที่ ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดชุดบิน สี่เจ็ดหนึ่งสามหก สี่เจ็ดหนึ่ง สามหก เลขเด่น นะครับผมให้ที่ สี่กับเจ็ด ก็เน้นในที่เลขเจ็ดเมื่อกี้ผมดูผิด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก สามตัวผมให้ที่ สี่เจ็ดหก ตัวนี้เก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งกับเก้าสี่นั่นลุ้น เดี๋ยวจะเอาสามตัวไปตัดก็ได้นะครับ นี่เน้นในที่เลขเจ็ด มันจะมีเจ็ดหก กับเจ็ดสี่ กับต่อที่ดาวโจนส์ vip จุดบิน สามห้าสองศูนย์เจ็ด เลขเด่นผมให้สามกับห้า ก็เน้นในที่ เน้นในที่เลขห้านะครับ ก็จับไปที่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด กับห้าสองห้าศูนย์ห้าเจ็ดส่วนสามตัวผมจับให้ที่ สามห้าเจ็ด ตามนี้นะครับดาวโจนส์ ก็มีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด กับห้าสอง กับตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ